สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการยกกำลังด้วยเลขเศษส่วนนะครับ ถ้าผมถามว่า สี่ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่าไหร่ เอ่อ เราอาจจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้แก้ไขด้วยการคูณ หรือการบวกได้นะครับ แต่ว่า จริงๆเราทำไม่ได้นะครับ การยกกำลังด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนี่นะครับ อาจจะดูแล้วเข้าใจยาก แต่ว่าอันเนี้ยก็มีความหมายเท่ากับ รากที่สองของสี่ หรือว่า หาว่าอะไรนะครับที่คูณกันแล้วเนี่ยได้ผลคือสี่ ซึ่งผลก็คือสองนั่นเอง ก็จริงๆมีสองค่านะครับ ก็คือบวกสองหรือว่าลบสอง ก็ปกติแล้วเราก็จะถือว่าคำตอบก็คือเป็นเลขบวกสองนะครับ เก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือสาม สิบหก ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับ สี่ ยี่สิบห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับห้า ต่อไปนะครับ แปด ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม ในกรณีของยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองก็คือถามว่าอะไรยกกำลังสองได้สี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าถามว่าอะไรนะครับ ยกกำลังสามถึงได้แปด ก็คือเลขสองนั่นเอง ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ก็คือสาม หกสิบสี่ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม ก็เท่ากับสี่ เลขเหล่านี้นะครับที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะมี รากที่สามนะครับที่ลงตัวนะครับ สังเกตว่ารากที่สามของแปดก็คือสองนะครับ รากที่สามของยี่สิบเจ็ดก็คือสาม รากที่สามของหกสิบสี่ก็คือสี่ เก้านะครับ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับสาม ถ้าเกิดว่าเก้ายกกำลังสองส่วนสามนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เท่ากับเก้ายกกำลัง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เขียนผิดครับ เก้า ยกกำลังเศษสามส่วนสอง มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เท่ากับเก้า ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ทั้งหมด ยกกำลังสาม ซึ่งเรารู้แล้วครับว่าเก้ากำลังเศษหนึ่งส่วนสามก็คือสามนะครับทั้งหมดกำลังสามก็ได้เป็นยี่สิบเจ็ด สิบหก ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ ก็คือถามว่าเลขอะไรนะครับยกกำลังสี่ได้สิบหก คำตอบก็คือสองนั่นเองนะครับ เพราะว่าสองคูณสองคูณสองคูณสองเท่ากับสิบหกนะครับ วันสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ก็คือสองนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นสิบหกยกกำลังสองส่วนสี่ล่ะนะครับ ก็คือเป็นสิบหก กำลังเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ก็เท่ากับ สอง ยกกำลังสองนั่นเอง ซึ่งเท่ากับสี่ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับสามารถเขียนใหม่ได้เป็น สิบหกยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับสี่ ต่อไปนะครับจะลองยกกำลังด้วยติดลบเศษส่วนนะครับเช่น สิบหกยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง วิธีการคิดนะครับก็คือว่าเราต้องกลับเศษเป็นส่วนนะครับก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสิบหกนะครับยกกำลังเลขบวกนะครับหนึ่งส่วนสอง ซึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสองหารด้วยสิบหก ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่งสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองก็คือสี่นะครับคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ ข้อถัดไปนะครับ แปด ส่วนยี่สิบเจ็ด ยกกำลัง ลบ เศษหนึ่งส่วนสาม เราเห็นเลขกำลังเป็นเลขลบนะครับ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะครับ กำลังหนึ่งส่วนสาม ซึ่งเท่ากับยี่สิบเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับหารด้วยแปดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ซึ่งยี่สิบเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็มีค่าเท่ากับสามแล้วก็แปดยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็มีค่าเท่ากับสอง คำตอบที่ได้ก็คือเศษสามส่วนสอง ข้อถัดไปนะครับลบแปด ยกกำลังลบสาม เขียนใหม่เขียนใหม่ครับ ลบแปด นะครับทั้งหมดยกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสาม ตอนแรกที่เราดูเราอาจจะเห็นแล้วงงนะครับตกใจเล็กน้อยนะครับ ลองค่อยๆคิดดูนะครับ ก็คือเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนแปด กำลังบวกหนึ่งส่วนสามนะครับ ซึ่งเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนลบแปดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม ก็ถามว่าเลขอะไรนะครับที่ยกกำลังสามแล้วได้ลบแปด เรารู้แล้วนะครับว่าเลขลบสองนะครับยกกำลังสามได้ลบแปดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนลบสองนั่นเอง หรือเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง คำตอบคือลบเศษหนึ่งส่วนสอง ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ เก้าส่วนสี่ ยกกำลัง ลบ สามส่วนสอง เราเห็นเลขชี้กำลังนะครับเป็นเลขลบนะครับเราก็กลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะครับ ได้เป็นสี่ส่วนเก้าทั้งหมดกำลังบวกสามส่วนสอง ซึ่งเท่ากับ สี่ส่วนเก้า ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับทั้งหมดยกกำลังสาม ก็อันนี้ก็เท่ากับนะครับดูในวงเล็บก่อนนะครับก็เท่ากับสองส่วนสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสาม ซึ่งก็เท่ากับสองยกกำลังสามคือแปดนะครับหารด้วยสามยกกำลังสาม นะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ด ก็จะเห็นว่านะครับ เศษเก้าส่วนสี่ยกกำลังลบสามส่วนสองจะเท่ากับแปดส่วนยี่สิบเจ็ด